สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะ EP นี้พี่ครับนะ ผมก็จะมาพูดนะครับในประกาศซึ่งด้วยมีเมื่อกี้นี้โอ้โหปวดหัวเลย ผมปวดหัวเลยนะครับนะ ก็ซึ่งมี FC นะครับนะ ได้ไลน์มาหาผมบ้าง ได้โทรมาหาผมบ้างนะครับ ว่า น้ำตาลเปรี้ยวเป็นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ น้ำตาลเปรี้ยว เป็นเด็กของบอสไม่ใช่เหรอทำไมบอสไม่ห้ามอย่างงู้นอย่างนี้ น้ำตาลเปรี้ยว ทำไม ไปปกป้องนะ แอดหนิง นะครับ ทั้งที่แอดหนิงเนี่ยออกมาว่าป้าว่านู่นว่านี่ ซึ่งไอ้ปัญหาคำถามเหล่านี้มันโทรมาหาผมบ่อยมากๆเลย แล้วก็ ผมก็จะพูดให้มันชัดเจนเลยตรงนี้เลยนะครับนะ FC ต้องแยกแยะครับ channel ไหนก็ channel นั้นนะครับ ใช่ครับเมื่อก่อนน้ำตาลเปรี้ยวเคยอยู่กับผม เคยเป็นแอดมินให้กับผม ในฐานะ FC ลุงป้านะครับ แต่ตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นแอดมินผมแล้ว นะครับ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่แล้วไม่เกี่ยวกันนะครับ ผมกับน้ำตาลเปรี้ยวไม่ได้เกี่ยวกันนะครับนะ บางคนก็มามองว่าผมเนี่ยนะ สั่งให้น้ำตาลเปรี้ยวมาด่าคนนู้นมาด่าคนนี้ คือผมหมาสองรางบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง คืออะไรเป็นอะไรกันครับ นะแล้วผมประกาศตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมไม่ยุ่ง น้ำตาลเปรี้ยวด่าใครใครไปด่าน้ำตาลเปรี้ยวก็เรื่องของทุกแต่ channel นะครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ แต่ผมไม่ขอเข้าไปก้าวก่ายแต่ channel แค่นั้นเอง นะน้ำตาลเปรี้ยวมันจะ save แอดหนิงมันจะพูดแอดหนิง มันจะอะไรยังไง มันก็เป็นสิทธิ์ของมัน มันจะถูกด่าถูกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของมัน มันก็เหมือนกัน ผมจะถูกด่าถูกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของผม ไม่มีใครมาปกป้องผม ผมจะเอาคนที่เขาปกป้องผม คนที่ไม่เห็นด้วย คนที่ไม่เอาก็ปล่อยเขาไป แล้วผมประกาศตรงนี้ผมกับน้ำตาลเปรี้ยวไม่ได้มีอะไรกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรกันนะครับ บอกตรงนี้เลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับผมแล้วนะครับ ใครจะทำอะไรทำผมไม่เกี่ยวกับผม เพราะฉะนั้นอย่ามาดึงผมเข้าไปอยู่เข้าไปเกี่ยวนะครับ ฝากถึง FC โทรมาหาผมเมื่อกี้3คนผมเข้าใจนะครับ ผมเข้าใจว่าคุณรัก ในอุดมการณ์ของพวกคุณผมเข้าใจนะพวกคุณรักในตัว ช่างแล้วก็ในตัวนั้นผมเข้าใจ แต่อย่ามาดึงแต่มาคิดว่าอย่ามาคิดอย่างนั้นผมประกาศให้กับ3คนนี้ทราบนะครับ พี่ๆ3คนนี้ทราบนะครับนะ ว่าผมกับน้ำตาลเปรี้ยวเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้คุยกันมานานเลยนะครับ หลังมุงหลังบ้านส่วนมันจะมาฟาดใครมันจะมาอะไรว่าอะไรยังไง ก็ดูกันเองครับผมไม่เกี่ยว นะ มันจะพูดอะไรมันจะอะไรใครน้ำตาลเปรี้ยวมันก็รับผิดชอบตัวในมุมมองของมัน นะครับผมไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับผมมองออกว่าอะไรเป็นอะไรผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับแต่ละคนก็มีความคิดของแต่ละช่อง นะครับ แต่ละคนก็มีความคิดของแต่ละช่อง นะครับ ใช่ครับเมื่อก่อนมันยังดีๆกันอยู่นะครับเราก็ดันช่องให้ทุกคนนะครับ ที่อยู่ฝั่งเดียวกันเองที่เป็นกระบอกเสียงให้กับช่างใหญ่กับคุณนายสวนผัก ก็แค่นั้นครับ ก็แค่นั้นนะครับ นะผมดันให้ทุกช่องนะครับนะถ้าผมมีช่องใหญ่อ่ะผมฝากทุกช่องหรอกนะครับ นะครับแม้แต่นามสกุลผมนะครับนะผบ.จรเขาก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถไปห้ามใครได้เขาเข้าใจผมด้วยนะครับนะ ต้องเข้าใจผมด้วยผมไม่ยุ่งอยู่แล้วอย่ามายุ่งกับผมนะครับ น้ำตาลเปรี้ยวก็อย่ามายุ่งกับผมใครก็อย่ามายุ่งกับผม นะครับเพราะฉะนั้นเองไม่เกี่ยวกับผมนะครับชัดเจนนะครับ อย่าให้ผมต้องสุดๆนะครับใครทำอะไร แม่งรับผิดชอบตัวเองไม่เกี่ยวกับผม นะครับประกาศตรงนี้ เลยนะครับผมประกาศตรงนี้เลยนะครับ น้ำตาลเปรี้ยวจะด่าใครมันเป็นเรื่องของน้ำตาลเปรี้ยวใครจะด่าน้ำตาลเปรี้ยวก็เป็นสิทธิ์ของฉันนั้นไม่เกี่ยวกับผม ชัดเจนนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมอุดมการณ์ของผมผมจะไม่ด่าฝั่งเดียวกันเอง แต่ถ้าใครมาพาดพิงถึงผมกูสวนกลับทุกเม็ดทุกเม็ด แล้วกูก็ไม่ได้กลัวด้วยนะครับนะผมก็ไม่ได้กลัวด้วยเหมือนกันนะครับกูก็ไม่ได้กลัวใครเหมือนกัน นะครับแต่ผม นึกถึงความหลังที่เราเคยดีต่อกันแค่นั้น เราให้เกียรติทุกคนเราให้เกียรติทุก channel นะครับ ไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรมากมาย เข้าใจผมด้วยนะครับอย่าดึงผมไปวุ่นวาย นะครับเข้าใจคำว่ามาบอกแม่แม่ไหม นะครับและอย่า ทักเข้ามา FC ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า ช่องไหนที่เป็นอะไรประเด็นดราม่ากันเนี่ยนะครับผมก็ไม่อยากจะให้มัน นั่นนู่นนี่นั่นหรอกนะครับ ไอ้เรื่องความยุติธรรมต่างๆเนี่ย นะครับทุกคนน่ะมันมีหมดแหละ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้คิดนะครับนะ ไม่ใช่ไอ้ก็จะดึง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  ดึงกูอย่างเดียว ประกาศตรงนี้เลยครับผมน้ำตาลเปรี้ยวไม่ได้มีอะไรกันนะครับชัดเจนแล้วนะครับ หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจ มันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อที่ต้องมาด่ากันเองอะไรกันเองใครจะด่ากันก็เป็นเรื่องของเขา ผมไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้วนะครับ นะ ศัตรูของผมคือฝั่งตรงข้าม ศัตรูของผมไม่ใช่ฝั่งเดียวกันเอง ใครพูดดีมีเหตุผล ผมก็เห็นด้วยนั่นเอง ถูกต้องไหม ใครพูดดีมีเหตุผลผมเห็นด้วย แค่นั้นครับ ให้ผมไปยกดอปอปั้น ไม่ครับใครดีกับช่างใหญ่ กับ ผมบอกแล้วไงว่าใครไม่ด่าช่างใหญ่กับคุณนายสวนผักไม่ใช่ศัตรูผม แต่ถ้าใครด่าช่างใหญ่กับนายสวนผักนั่นคือศัตรูผม ชัดเจนไหมครับ จำคำนี้ของผมไว้ คนที่เขาด่ากันเองนะทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งฝั่งเดียวกันเองเนี่ย เขาก็ไม่ใช่ศัตรูผมเพราะเขาไม่ด่าช่างใหญ่ แค่นั้น จุดยืนชัดเจน จุดหมายชัดเจน ทุกอย่างตามนี้ นะครับ FC ท่าน หวังว่าทุกคน ก็คงจะเข้าใจ นะครับ ผม ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นะมันน่าเบื่อ ผมไม่ชอบพูดอะไรที่มันซ้ำซาก ผมเอาคนที่เอาผมใครไม่เอาผมผมก็ไม่เอาเหมือนกัน ชัดเจนนะครับ นะ หวังว่าคงชัดเจนนะครับนะ ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับ เจ็บคอ นะ โอเคนะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะ แต่ถ้าอยากจะดึงผมเข้าไปในเกมด้วย ก็เอ่ยชื่อผมมาเลย เดี๋ยวกูจัดให้เต็มระบบ เต็มกราฟ เต็มคาราเบล นะครับโอเคนะ